เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ F กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดในสเกลของเรานะครับ นี่เป็น EP ที่ 1 นะครับ คลิปก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับ ก็มี skill พอดีนะครับหรือไม่รู้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะสั้นมากๆเลยนะครับ เฮ้ยแกะเจอแกะแล้วนะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยไม่ยังไม่ท้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยยังไม่ทันนะตัวเธอ ผมตกใจหมดเลยครับว่าเป็นอะไรมา จริงก็คือ skeleton นะครับเอ้าเมื่อกี้มันก็เห็นแกะอยู่แถวนี้ครับ ช่างมันเถอะ เฮ้ยแกะหายอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ครับ ใครซดน้ำก๋วยเตี๋ยวที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวที่เนี่ย พูดเล่นนะครับแค่แต่งงานเองนะครับ ก็ผมได้แคสเอาชีวิตรอดกับพี่ กับ อันนั้นนะKUI นะครับ กดพิมพ์เลยครับ KUI ครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเขาด้วยนะครับ KUITV นะครับ มันจะขึ้นอันแรกที่เป็นรูปเด็ก ยิ้มนะครับไอ้นั่นแหละ กดไปเลยครับ อยู่ไหนวะเนี่ย แกะอีกตัวหายนะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนอะ โครงกระดูกนี่ ใช่ไหม เฮ้ยมีไม้ดำด้วยว่ะ แต่ฉันไม่ไปนะ โอ้ย ปิ้ง โอ้ย เมื่อไหร่จะเห็นแกะอีกเนี่ย โอ้ งั้นผมขอสร้างบ้านก่อนเลยแล้วกันนะ แล้วก็ โอ้แล้วอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไลค์ก็ขอสักประมาณ10 ไลค์ขึ้นไปนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่10 ไลค์ผมก็ คงจะไม่ทำคลิปนะครับ ตัวอะไรเนี่ยผมไม่ได้ดู นี่อยากเป็น skeleton ซอมบี้แล้วก็ creeper นะ ไม่มีอะไร แล้วเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ ใช่ หาแกะยังไม่เจอเลย โอ้เชี่ยเฮ้ย โอ้ อินอุ้ย skeleton โอ้โห มันจะเล่นสักขนาดนี้เลยเนาะเนี่ย เพื่อนรุมแต่ผมอะ ไม่รุมคนอื่นเลยนะ โอ้ย จะตายอีกแล้วเนี่ยโอ้ เอาเชี่ยยังไม่จบเหรอ ตกลงไปอีกก็สวยแล้วนะ ถือว่าโชคไม่ดี ต้องตัดไม้ไปเยอะๆ อะไรมาเล่นน้ำอีกเนี่ยโอ้ย เสียงอะไรมาจากไหนไม่รู้นะครับ ตัดไม้ไปเรื่อยๆเลย ดีนะที่น้องเขียวไม่มา น้องเขียวของเรานี่มาแบบนี้ผมไม่รอดแล้ว ผมน่าจะไม่รอดแล้วนะเนี่ย กองไม้เยอะๆเลย ทีนี้พอก่อน สร้างตรงไหนดีเนี่ย งั้น เอาตรงนี้ก็แล้วกัน เอา ไม่ได้มานี่ ทำไมมันเกะกะจังวะ เนี่ยเกะกะมากเลย ผมกลัวมอนสเตอร์แถวๆนี้จังเลยเนี่ย เดี๋ยวน้องเขียวผมมา ผมไม่ได้กลัว ใบไม้มันเกะกะจังนะ พอหรือยัง แล้วอีกอันนึง อุ๊ย ไม้ไม่พอว่ะ ตัดเพิ่ม รู้ไหมครับว่าผมทำบ้านอยู่ หน้า แม่น้ำทำไมครับเพราะว่า ผมจะได้ตกปลาง่ายๆครับ ง่ายนิดเดียวครับ ในพรุ่งนี้ผมก็ไม่ได้เล่นกับKUI นะ KUITV นะเพราะว่าผมต้องไปสวนมันนะครับ ถึงทำไมต้องไปสวนมันเพราะว่ายายผมให้ไปครับ วันเสาร์ผมค่อยไป ถ่ายเฟซนะ เฮ้ยซอมบี้มาแล้วอ่ะ เสียวจริงๆครับ เสียวซอมบี้นี่แหละ เท่าหรือเปล่าเท่าละ อ้อ เปลืองบล็อกไม้เว้ย ไม่เอาหรอก เอาบล็อกดินบล็อกหญ้าบล็อกอะไรก็ได้มา ดินบล็อกดินบล็อกหญ้าบล็อกอะไรเอามา ขอตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ มากันต่อเลยครับ เมื่อกี้ผมก็ได้สร้างบ้านไปนิดนึงนะครับผมไม่ได้โกงครับตาผมใช้อีกแล้วครับ โอ้ตาผมนี่ ใช้ผมตลอดเลย อ๋อฝนอ่อยเหรอเนี่ยโอ้ย ฝนตกไม่ใช่ในเกมนะครับ บนโลกจริงนี่แหละ ที่บ้านผมนะครับเชียงราย อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วอยู่บ้านสุกลวกนะครับ เออใช่ เมื่อวานเขาบอกว่าในฝนฟ้าอากาศเขาบอกว่า จะมีฝนฟ้า ไม่ใช่เหรอเนี่ย น่าจะใช่เนาะ เออ ไม่รู้สิ ไม่ได้ฟังเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่ได้ฟังครับ ทำจอบ ขุด ขุด ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆทรายแต่ที่นี่ก็ดีนะเพราะว่าผมก็จะได้ทำไอ้เลยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ กระจกนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ได้หลายสิ่งนะครับ ทรายนี่ใช้ได้เยอะมากครับ ดูเหมือนว่าไม้จะไม่พอนะครับ จะไปตัดไม้แล้วก็ฆ่าวัวแป๊บนึง ตาย เฮ้ยไม่เห็นแกะเลยว่ะ ไม่เห็นแกะเลยครับท่านผู้ชม แกะมันไปไหนไม่รู้นะเนี่ย เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ อุ้ยเกินไปตั้ง23อันนะ ได้เยอะมาก อ๋อแอปเปิ้ลนึกว่าอะไรตกน้ำ ได้แอปเปิ้ล2อันแล้วเย้ ถ้าผมไม่เจอทองก็ดี จะได้ทำแอปเปิ้ลทองนะครับไม่ต้องเดินแสงก็ได้ถ้าเป็นเรืองแสงก็ต้องหาทองเยอะมากนะ แป๊บนึงเฮ้ย เฮ้ยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลโอ้ย ทำไมแอปเปิ้ลมันมีเยอะจังเนี่ย งงหมดแล้ว ต้นอ่อนผมก็ยังจะไม่ปลูกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเป็นเชื้อเพลิงนะครับหลายคนก็ไม่อาจจะไม่รู้นะครับ ว่ามันเอามาเป็นเชื้อเพลิงได้ ถ้าคนที่รู้แล้ว ก็อย่ามาว่าผมกันแล้วกันนะครับ ขออภัยที่มันมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ ก็จะแถวบ้านผมก็มีเด็กมาวิ่งเล่นนะครับ เนี่ย เอ้า เชี่ย เออใช่แล้วฝากกดติดตามช่องอควาซีด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะแจกเกมหรืออะไรก็ไม่รู้นะ แจกเกมไมน์คราฟต์ ได้ศูนย์ใหม่ก็มาแจกให้ทุกๆคนได้โหลดกันนะครับ ผมก็ยังติดตามเขาเลยครับ เพราะว่าช่องเขาดีครับ ไปขุดหินแป๊บนึง 13 นาทีวันนี้ วันนี้ผมจะทำหลายๆ EP เลยนะ ที่ผมต้องตัดเพราะว่า ที่ผมต้องไอ้นี่เพราะว่ามันไม่พอครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบหรือไลค์ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยล่ะ กระทืบไลค์ด้วย